สมาร์ทโฟนนะคะที่เรียกว่าเป็น Generative AI รุ่นแรกของ Samsung
Samsung เอส ยี่สิบสี่ Series ณ ปัจจุบันนะครับ
อืม
มันจะช่วยในเรื่องของการอำนวยความสะดวกของเรา ไม่ว่าจะเป็นแปลภาษา
อ่า
หรือมีล่ามระหว่างสายเวลาเราโทรคุยกับชาวต่างชาติ การค้นหาข้อมูลแล้วก็วงกลมให้มันหาข้อมูลให้ ตัว body วัสดุครับจะถูกเปลี่ยนจาก Armor Aluminum มาเป็นไทเทเนียม มันจะได้เรื่องของความเบาแข็งแรงจอแบบแฟลตหรือแบนราบมี
อืม น้ำหนักเบา แบน
S Pen ในตัวครับ
สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ FortuneTown Channel ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะปิงปิงอยู่ที่ Samsung Shop ชั้น สอง ที่ FortuneTown ค่ะ ตอนนี้ค่ะปิงปิงอยู่กับพี่ก๊อฟนะคะ Product Consultant จาก Samsung ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้โห ด้านหลังนี้เห็นแล้วแบบ
อืม
ตาลุกวาวมากค่ะพี่ก๊อฟค่ะนี่คือ
ครับ
Product ใหม่ล่าสุดเลยจากทาง Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสี่ ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับ
มีรุ่นอะไรบ้างคะพี่
ของทาง Samsung ตอนนี้ เอส ยี่สิบสี่ Series จะผลิตออกมาจำหน่ายอยู่ สาม เวอร์ชันนะครับ จะมีเวอร์ชันเล็กสุดจะเป็น เอส ยี่สิบสี่ มีเวอร์ชันขยับขึ้นมาจะมีหน้าจอขนาดที่มันใหญ่ขึ้นนะครับสำหรับคนชอบแบบดูคอนเทนต์ เป็น เอส ยี่สิบสี่ plus แล้วก็ตัวท็อปสุดเลยจะเป็นตัว
อืม
เอส ยี่สิบสี่ Ultra ครับ
อ่า
ตัวนี้จะได้เรื่องของขนาดหน้าจอขนาดใหญ่ แบตเตอรี่อึด แล้วก็จะได้พวกกล้องมีเลนส์ telephoto ที่ซูมระยะไกลได้ กับเลนส์ความละเอียดสูงถึง สองร้อย ล้านเมกะพิกเซลครับ
เพราะว่าปิงปิงเนี่ยได้ยินมานะคะว่า Samsung เนี่ยเขาออกผลิตภัณฑ์ที่เป็นเรือธงสมาร์ทโฟน AI ของค่าย Samsung ค่ะ หลายคนก็ไม่เข้าใจว่าแล้วสมาร์ทโฟน AI เนี่ยมันจะใช้งานหรือว่าสามารถมีฟีเจอร์อะไรใหม่ๆได้บ้างคะ
อืม AI ของ Samsung อะครับ มันจะเป็นโมเดลใหม่ของตัว AI นะครับ ที่ถูกใส่อยู่ในมือถือ Samsung เอส ยี่สิบสี่ Series ณ ปัจจุบันนะครับ
อืม
มันจะช่วยในเรื่องของการอำนวยความสะดวกของเรา ไม่ว่าจะเป็นแปลภาษา
อ่า
หรือมีล่ามระหว่างสายเวลาเราโทรคุยกับชาวต่างชาตินะครับ
อ๋อ
แล้วก็เรื่องของการค้นหาข้อมูลในมือถือหรือการถ่ายภาพสด แล้วก็วงกลมให้มันหาข้อมูลให้ อย่างเงี้ยก็ทำได้ครับ
อื มทีนี้ค่ะพูดถึงรูปลักษณ์ของสมาร์ทโฟนกันนิดนึงค่ะว่ามีความแตกต่างจาก
อืม
เอส ยี่สิบสาม รุ่นก่อนหน้านี้ไหมคะ
รุ่นก่อนหน้าครับ ตัว body วัสดุครับ จะถูกเปลี่ยนจาก Armor Aluminum มาเป็นไทเทเนียม มันจะได้เรื่องของความเบาแข็งแรงใช่ครับ
อืม น้ำหนักเบา
แล้วก็เรื่องของการดูแลรักษาอะไรพวกนี้ก็ทำได้ง่ายมากขึ้น
ค่ะ
เรื่องของจออย่างนี้ครับจอก็จะเป็นจอแบบชนิดแบบแฟลตหรือแบนราบ
อ่า ค่ะ แบน
ทำให้เราติดฟิล์มได้ง่ายขึ้น
ค่ะ
ฟิล์มก็อาจจะมีราคาถูกลงด้วยครับ ดูแลรักษาง่ายขึ้นด้วยง่าย
รุ่นนี้มาพร้อมกับ S Pen ด้วยไหมคะ
มี S Pen ในตัวครับ เราสามารถเก็บ S Pen เข้าไปด้านล่างของตัวเครื่อง
แล้วถ้าเป็นรุ่น ยี่สิบสี่ Plus อาจจะยังไม่มี S Pen
อันนี้สำหรับคนชอบเครื่องเล็กเบาพกพาง่าย
ค่ะ
ต้องการหน้าจอใหญ่กับหน้าจอเล็ก
แล้วแบตเตอรี่ล่ะคะอย่างตัว Ultra เนี่ยแบตเตอรี่รองรับได้กี่มิลลิแอมป์คะ
แบตเตอรี่รองรับสูงสุดอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ครับจริงๆเราสามารถใช้งานได้ตลอดทั้งวันเลย
อืม ค่ะ
แล้วก็ยังรองรับชาร์จเร็วด้วยอยู่ที่
fast charge
สี่สิบห้า วัตต์
อ่า
รองรับชาร์จไร้สายด้วยนะครับ เป็นการแปะกับอุปกรณ์ wireless
ค่ะ
ไร้สาย power share อะไรพวกนี้ครับ
ค่ะแล้วอย่างรุ่นของ เอส ยี่สิบสี่ Series เนี่ยเขามี accessory อะไรใหม่ๆบ้างไหมคะ
มีครับ ก็อย่างตัวนี้ของทาง Samsung จะมีจำหน่ายเคสที่เป็นของแท้นะครับ อยู่ประมาณ ห้า แบบ
อ๋อนี่ไง
แบบแรกจะเป็นตัว Flip Suitcase นะครับ
ค่ะ
ที่เราสามารถใช้งานร่วมกันกับตัวนี้ ที่เป็นระบบ เอ็น เอฟ ซี ครับ เราสามารถแปะตรงนี้กับเคส พอเคสใส่เข้าไปกับตัวเครื่อง มันจะทำงานร่วมกันกับระบบ เอ็น เอฟ ซี
ค่ะ
มันจะเปลี่ยน wallpaper เปลี่ยนธีม เปลี่ยนไอคอน ให้มันเหมือนกับตัวลายที่เราใส่เข้าไป ค่อนข้างจะน่ารักแล้วก็มีกิมมิคมากๆครับ
อ๋อ คือแปะปุ๊บสามารถที่จะ sync กับตัว wallpaper ในเครื่องได้เลย
ใช่ ใช่ แล้วเราสามารถซื้อลายเพิ่มได้เรื่อยๆครับ ตัวต่อมาจะเป็นตัวเคสหนังนะครับ ตัวนี้จะให้ความรู้สึกเวลาใส่ก็เรื่องของความหรูหรา Luxury ความเรียบง่ายอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นตัวเคสซิลิโคนนะครับอันนี้ค่อนข้าง
อืม ค่ะ
basic แล้วก็ราคาไม่ได้แพงมาก เราสามารถสไลด์เคสตรงนี้ลงมา แล้วเราสามารถจับแบบนี้ได้
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นเคสตัว wallet ครับ จะเป็นเคสฝาปิด
คนที่สนใจนะคะก็สามารถแวะมาทดลองสัมผัสหรือว่าลองเล่นนะคะเป็นสมาร์ทโฟนนะคะเป็นตระกูล Generative AI นะคะจากค่าย Samsung ค่ะกับ Galaxy S ยี่สิบสี่ นะคะทุกๆรุ่นเลยนะคะมีทั้ง ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ Plus หรือว่าจะเป็น ยี่สิบสี่ Ultra ได้นะคะที่ Samsung Shop ชั้น สอง ที่ FortuneTown ของเราค่ะ วันนี้ขอบคุณพี่กอบมากๆเลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
นะครับไม่เป็นไรครับครับผมครับ
ค่ะและสุดท้ายนี้นะคะฝากทุกคนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ FortuneTown Channel ของเราติดตามคอนเทนต์ดีๆได้ในคลิปหน้าวันนี้พี่ปิงลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ